วันนี้เรามาแอ่วพิพิธภัณฑ์เซรามิกธนบดีจังหวัดลำปางเริ่มต้นที่ ห้า บาทกันทุกคน เป็นทางพิพิธภัณฑ์ที่ทำเวิร์กช็อปและจำหน่ายสินค้าเซรามิกของขึ้นชื่อจังหวัดลำปางที่นี่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
และ
ThailandTourismAwards ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รางวัล Hall of Fame ประเภทแหล่งท่องเที่ยวสาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้
ค่าเข้าชมนักเรียน สามสิบ บาท ผู้ใหญ่ หกสิบ บาท
ด้านในมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงการก่อตั้งของพิพิธภัณฑ์เซรามิกคณบดี
พร้อมสาธิตการทำเซรามิกทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปั้นด้วยมือ การใช้เครื่อง การ paint ด้วยมือบอกเลยว่าวิจิตรศิลป์และสวยงามมากๆ ไม่ได้ผลิตแค่จานชามเขายังมีสินค้าเหยือกไหหม้อแจกันบอกเลยว่า handmade และทำมือทุกชิ้น เราจะได้เห็นขั้นตอนการผลิตตั้งแต่เป็นดินขึ้นรูปเป็นชิ้น ส่งออกและจัดจำหน่ายทั่วประเทศ แถมด้าน